สวัสดีครับพบกับผมเต้ EndlessChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Overwatch Profile ตัวละครที่จะขอพูดถึงในวันนี้เนี่ยคือ Roadhog ครับผม โอเค เริ่มกันเลยครับ ชื่อจริง Mako Rutledge อายุ 48 ปี สัญชาติ Australia อดีตเป็นนักทวงหนี้ ปัจจุบันเป็น Bodyguard ให้ Junkrat อดีตสังกัดกลุ่มแนวร่วมปลดปล่อย Australia และจังเกอร์ เรื่องของมาโคเริ่มจากการที่รัฐบาล Australia อยากจะผูกสัมพันธ์กับพวก Omnic ในระยะยาว หลังจากประเทศเกือบจะถูกทำลายลงไปเพราะวิกฤต Omnic ทางรัฐบาลเสนอที่อยู่ให้พวก Omnic ซึ่งข้อตกลงนี้มีผลให้มาโคและคนจำนวนมากที่อาศัยอยู่แถบชนบทใน Australia ต้องย้ายออกไปจากพื้นที่ในทันที เพื่อรองรับการเข้ามาอยู่อาศัยของพวก Omnic ด้วยความโกรธแค้นที่สูญเสียที่อยู่อาศัย มาโคและคนอื่นๆ เริ่มก่อจลาจลและตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับรัฐบาล Australia พวกเขารวมกลุ่มกันในชื่อแนวร่วมปลดปล่อย Australia โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อต่อต้านการเข้ามาของพวก Omnic และทวงคืนพื้นที่ของพวกเขาที่ถูกขโมยไปอย่างไม่เป็นธรรม เหตุการณ์จลาจลดำเนินมาถึงขั้นที่กลุ่มต่อต้านเข้าไปยึดแกนพลังงานของพวก Omnic จนเกิดระเบิดขึ้น แรงระเบิดส่งผลให้เกิดกัมมันตภาพรังสีในพื้นที่ และอาคารบ้านเรือนในละแวกใกล้เคียงถูกระเบิดราบเป็นหน้ากลองในรัศมีหลายกิโลเมตร เวลาผ่านไปมาโคมองดูพื้นที่ที่เขาเคยเรียกว่าบ้าน กลายเป็นดินแดนเถื่อนที่ไร้กฎเกณฑ์และเลวร้ายลงเรื่อยๆ และตัวเขาเองก็ได้รับผลกระทบจนเปลี่ยนไปจากเดิม มาโคจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด เขาเริ่มสวมหน้ากากและยึดครองถนนที่ทรุดโทรมในชนบทที่เขาอยู่ด้วยชอปเปอร์เก่าๆของเขา ทีละเล็กทีละน้อย มาโคค่อยๆหลงลืมความเป็นมนุษย์ของเขา จนสุดท้าย ชายที่ชื่อ Mako Rutledge ได้ตายจากไป คงเหลือไว้เพียงนักฆ่าเลือดเย็นนามว่าโรดฮ็อก หลังจากนี้ไปเนี่ยโรดฮ็อกจะได้ทำสัญญาเป็น Bodyguard กับ Junkrat นะครับผม จากนั้นประวัติมันจะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังในโปรไฟล์ของ Junkrat ทุกคำพูดเลยครับ สำหรับใครที่อยากได้รายละเอียดเนี่ย แนะนำให้กลับไปดูที่คลิปของ Junkrat นะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจกลับไปดูผมขอสรุปย่อๆให้ฟังแล้วกันว่า หลังจากไอ้สองหน่อเนี่ยร่วมทางกัน ทั้งคู่ก็ก่อวีรกรรมวีรเกียรติไปทั่วโลกนะครับ ล่าสุดถูกทางประเทศมหาอำนาจทั้งหลายตั้งค่าหัวไว้ที่ 25 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับผม ต่อไปจะเป็น comic ของ Junkrat และ Roadhog นะครับผม ในชื่อตอนว่า Going Legit เช่นเคยครับ ลิงก์ตัวเต็มอยู่ที่ description ส่วนตอนนี้เชิญชมกันได้ เริ่มต้นคู่หูอาชญากรได้ถูกเรียกตัวไปทำงานโดยนักธุรกิจที่ชื่อว่าสูตร จากบริษัทไฮโกลบอลในซิดนีย์ สูตรบอกว่าโรงงานในเมืองถูกยึดโดยหุ่น Omnic ที่เป็นผู้ก่อการร้าย และคนงานถูกจับเป็นตัวประกัน สูตรบอก Junkrat และ Roadhog ว่าไม่ต้องการให้ตำรวจเข้ามายุ่งในสถานการณ์นี้ และยังบอกอีกว่าไม่มีใครเหมาะสมกับงานนี้มากไปกว่าพวกเขาแล้ว Junkrat ตอบตกลงทันที พวกเขามีความสุขที่จะได้จัดการพวก Omnic และได้รับเงินค่าตอบแทนจากการฆ่าพวก Omnic ดังนั้น Junkrat และ Roadhog จึงเดินทางไปที่โรงงาน และเริ่มติดตั้งระเบิดรอบๆตัวอาคาร Junkrat มีความคิดว่างานนี้จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างถูกกฎหมายของพวกเขา แต่มันก็ไม่ใช่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขาแต่อย่างไร เพราะสิ่งแรกที่ทั้งคู่ทำคือ ระเบิดชั้นดาดฟ้าของโรงงานจนกระจุย และตั้งใจกระโดดลงไปลุยกับพวก Omnic โดยไม่สนใจตัวประกันอะไรทั้งนั้น แต่ปรากฏว่าในโรงงานไม่มีตัวประกันแม้แต่คนเดียว มีเพียงหุ่นยนต์ตำรวจอัตโนมัติจำนวนมากที่รอการมาของทั้งคู่อยู่ Junkrat และ Roadhog ระเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกเขาทิ้ง และหลบออกมาจากโรงงาน ก่อนที่จะกดสวิตช์ระเบิดที่ติดตั้งไว้รอบๆ จนโรงงานกลายเป็นซากโดยฝีมือของพวกเขา จากนั้น Junkrat ก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีตัวประกันอยู่ แต่เมื่อตรวจสอบดู ทั้งคู่พบว่าไม่มีคนอยู่ มีแต่หุ่นยนต์เท่านั้น และที่สำคัญพวกนั้นไม่ใช่หุ่น Omnic แต่เป็นหุ่นของไฮโกลบอล ตอนนั้นเองที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีการปะทะจนกระทั่งมีตำรวจปากพ้อยคนหนึ่งเรียกโรดฮ็อกว่าไอ้อ้วน เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม Junkrat ก็ของขึ้น ตำรวจเลยเปิดฉากระดมยิงพวกเขาทั้งคู่ ตอนนั้นเองที่โรดฮ็อกนึกออกว่าสูตรเป็นคนจัดฉากเรื่องนี้ทั้งหมด เพราะทุกจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้มันดูประจวบเหมาะจนเกินความพอดีไป จากนั้นคู่หูอาชญากรก็หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุไป วันต่อมา Junkrat และโรดฮ็อกทำให้สูตรชดใช้ด้วยการผูกร่างของสูตรไว้บนเครนก่อสร้าง และปล่อยให้เขาตายด้วยระเบิดที่เตรียมเอาไว้ จากการกระทำนั้นทำให้บริษัทไฮโกลบอลสาขาซิดนีย์กลายเป็นซากปรักหักพังพร้อมกับชีวิตของสูตรด้วย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมวีรเกียรของ Junkrat และโรดฮ็อก <laughs> ผมขออธิบายเพิ่มนิดนะครับสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าไฮโกลบอลและสูตรมันเล่นพิเรนอะไรถึงไปจ้าง Junkrat กับโรดฮ็อกมาระเบิดโรงงานตัวเอง เรื่องนี้เนี่ยต้องเท้าความกลับไปสมัยที่ Overwatch เพิ่งถูกยุบครับผม บริษัทไฮโกลบอลที่เป็นบริษัทผลิตหุ่นยนต์ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเนื่องจากยอดจำหน่ายหุ่นยนต์ของบริษัทลดลงมหาศาลทำให้ผู้ถือหุ้นในบริษัทเริ่มวิตกและกำลังตัดสินใจจะถอนการลงทุน ในกรณีนี้คือถ้าผู้ถือหุ้นถอนการลงทุนออกไปมากๆบริษัทอาจจะเจ๊งได้นั่นเอง สูตรก็หัวใสครับ คิดแผนการให้2อาชญากรมาระเบิดโรงงานตัวเอง เอาเงินประกันไปหมุนในธุรกิจก่อน เพื่อทำให้นักลงทุนสบายใจขึ้น และตั้งใจจะป้ายความผิดทั้งหมดให้ Junkrat และ Roadhog เพื่อไม่ให้บริษัทประกันสงสัยนั่นเอง แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วครับ สุดท้ายสูตรก็โดนย้อนรอย แถมสถานการณ์ของไฮโกบอลก็ชิบหายกว่าเดิม เพราะสูตรดันมาตายแต่ไม่ได้อะไรเลยอีกต่างหาก สรุปตายฟรีครับ <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมของ Roadhog ตัวละครต่อไปที่จะหยิบมาเล่าเนี่ยคือโซเยอร์ 76 ครับผม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เช่นเคย Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเต้เลดชาแนลขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ลาก่อย